เพื่อนๆวันนี้นะครับ เราก็ จะเอาต้นไผ่ของเรานี่ยืดแล้วครับ <laughs> ดีจังเลย ออกไปสู่แดดแล้วครับนี่ไปอยู่ที่ร่มรำไรก่อนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ยาวขึ้นนะครับดูสองต้นนี้สิอึ๊บ เงียบกริบเลยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ก็ ยังไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวอบโอ่งกันต่อเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปขุด ต้นสับต้นมาทำอย่างนี้ไว้อีกนะครับเพื่อนๆเนาะ เราก็จะได้ ต้นไผ่ที่เราต้องการนะครับในรูปแบบการจัดการหลายๆรูปแบบนะ นี่ครับวันนี้ก็คือการอบโอ่งนี้นะครับโดยใช้น้ำหล่อเลี้ยงอยู่ใต้โอ่งนะให้เกิดสภาวะร้อนชื้นนะครับนี้ตั้งไว้ในร่มลำไรนะครับชายคาบ้านอย่างนี้นะครับก็สี่ต้นนะครับเป็นมาอยู่ต้นหนึ่งก็ดีใจแล้วครับ เราได้ขยายพันธุ์ไผ่ที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆวันนี้ จะพาเขาออกสู่ร่มลำไรนะครับสู่แดดด้านนอกสู่อากาศด้านนอกแล้วนะครับ ยอดที่ ขาวๆแบบนี้ก็น่าจะเขียวขึ้นนะครับ ก็คาดว่าให้เขาแข็งแรงเนาะแล้วก็เป็นเร็วๆแล้วกันนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกับการขยายพันธุ์ไผ่ใหญ่นะครับไผ่จีนนะลำต้นตรงสวยนะครับแล้วก็ลำโตมากนะครับลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ